มีนางินะครับที่1/64 เม็ดกับ1/4 เม็ดเนี่ยครับ
อือฮึ
มันไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะไปลด
สารอักเสบ
interleukin สารก่อการอักเสบทั้งหมดก็คือไปดูในยีนที่แสดงออกมา
ค่ะ
มันก็ไม่สร้างอีกครั้งนะครับก็คือหลังจากที่มันไม่ลดไซโตไคน์แล้วนะครับมันยังไปกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ให้เพิ่มขึ้นอีกเหรอ
ใช่ครับมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ให้ NSAID
โอ
ครับ
้
แล้วเราก็ตรวจยีนอีก2ตัวคือ cyclin D2 กับ
ค่ะ
E2 2ตัวเนี้ย 2ตัวนี้คือเป็นยีนที่ถ้ามีมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายสมบูรณ์ขึ้น
อ่า อ๋อ
ก็คือพร้อมสู้รบกับเชื้อโรคทุกชนิดเทียบกับกลุ่ม control ที่เราไม่ให้
ค่ะ
ก็คือ2ยีน2ตัวเนี้ยพุ่งปื๊ดขึ้นเลยครับ
ไม่ใช่แค่ช่วยลดการอักเสบ
ใช่ครับ
ยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน
ใช่ใช่ครับ
ในระดับเซลล์
ใช่ครับ
และทำให้เซลล์แข็งแรงขึ้น
ใช่ครับ
<gasps> ได้ข่าวว่า ซื้อไปให้คุณแม่ทานเหรอ
ใช่ครับ
<laughs>
เราทดลองเองไงครับถ้าก็คือมันเป็นผลทดลองถ้าเป็น
เออ ที่กับมือเราเลยถูกไหม
ใช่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 ถ้าเป็นโฆษณาทั่วไปเราก็
อ่า
มันจริงไหมจริงหรือเปล่าแต่อันนี้เราทดลองด้วยตัวเอง
อ่า อืม
อ่านผลแลบด้วยตัวเอง
อืม
มันก็เลยมั่นใจได้ว่า เนี้ยดีจริงนะครับเพราะว่าเราอ้างอิงจากงานวิจัยเราไม่ได้อ้างอิงจากคำโฆษณาครับ
อ่า ใช่เราก็ไม่ได้อ้างอิงจากความรู้สึกด้วย
ครับผม ใช่ครับ
จากงานวิจัยจากแลบล้วนๆตรงนี้ล้วนๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อุ้ยดีใจอ่ะ
ครับผม